สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ นำตั๋วเงินรับไปขายลดนะคะแต่เป็นตั๋วชนิดไม่มีดอกเบี้ย เป็นตั๋วชนิดไม่มีดอกเบี้ย แล้วเรานำไปขายลดให้กับธนาคารทำไมถึงนำตั๋วเงินรับไปขายให้กับธนาคาร เพราะเราต้องการเงิน กิจการเราต้องการเงินค่ะนักเรียนนะ กิจการเราต้องการเงินเพื่อที่จะเอามาให้กิจการเรามีสภาพคล่องทางการเงิน หรือเราอาจจะนำเงินไปลงทุน หรือเราอาจจะนำเงินไปชำระหนี้หรือเอาไปซื้อหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เวลาเราไปขายเนี่ยเราจะไปขายก่อนถึงวันครบกำหนด เรารอถึงวันครบกำหนดไม่ไหว ขอเอาไปขายก่อนเหอะ ต้องการใช้เงินด่วนนึกออกไหมร้อนเงินนะ เรามาดูว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้าง กิจการมีตั๋วแลกเงินนะแล้วตั๋วฉบับนี้ก็ลงวันที่ 3 ธันวาคม 25x1 จำนวนเงินหน้าตั๋วก็คือ 20,000 บาท ตั๋วมี อายุครบกำหนดคือ 60 วันนะ แล้วก็ถือตั๋วนั้นไปปุ๊บปรากฏว่าไม่ทันถึงวันครบกำหนดดี วันที่ 5 ธันวาคม 25x1 นำตั๋วฉบับนี้ไปขาย ให้กับธนาคาร ธนาคารเขาก็หักส่วนลดในอัตรา 12% ต่อปีนะ นักเรียนจะเห็นว่าตั๋วฉบับนี้เป็นตั๋วไม่มีดอกเบี้ยนะคะเรามาดูซิว่ามันจะมีความแตกต่างกับ มีดอกเบี้ยอย่างไรนะ อันดับแรกเลยให้นักเรียนคำนวณ 5 ขั้นตอนนะคำนวณ 5 ขั้นตอน นักเรียนต้องจำรายละเอียดที่อยู่ในโจทย์ด้วยนะ เพราะว่าเวลาครูอธิบายมันจะมีการเลื่อนผ่านไปเรื่อยๆนะคะ เวลานักเรียนดูก็อาจจะต้องมีสมุดปากกาอะไรมาจด บันทึกคร่าวๆด้วยก็ดีนะคะ อันดับแรกคำนวณ 5 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่1เนี่ยเราจะคำนวณมูลค่าของตั๋วเงินรับ จำได้ไหมเราเคย อธิบายตัวอย่างอื่นๆเกี่ยวกับตั๋วชนิดไม่มีดอกเบี้ย มูลค่าของตั๋วเงินรับ ชนิดไม่มีดอกเบี้ยเท่ากับเงินหน้าตั๋วเลยค่ะ มูลค่าของตั๋วจะเท่ากับเงินหน้าตั๋วเลย คือตั๋ว โจทย์กำหนดมา 20,000 บาท ใส่ได้เลยค่ะ เพราะไม่รู้เราจะไปคูณกับอัตราดอกเบี้ยอะไรใช่ไหมคะ เราไม่มีดอกเบี้ย เราก็ใช้เงินหน้าตั๋วเลยเป็นคำตอบนะ ต่อไปค่ะเราจะคำนวณ วันครบกำหนดของตั๋ว เราได้รับตั๋วมาเมื่อเดือนธันวาคม 25x1 ธันวาคมมี 31 วัน เอาไปหักในวันที่เราได้รับตั๋ว 31 ลบ 3 เท่ากับ 28 วัน แต่อายุตั๋วนี้มีกี่วันคะ 60 วัน 60 ลบ 28 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 32 วัน เพราะฉะนั้นคำนวณจนกว่าจะได้คำตอบสุดท้ายว่าวันที่เท่าไหร่จนกว่าจะครบ 32 วันเนี่ย แล้วมันจะเป็นคำตอบ 60 เนี่ยเมื่อไหร่ ไปพศ x2 เลยค่ะ 25x2 เดือนมกราคม เราต้องการ 32 วันค่ะ แต่มกราคมมีแค่กี่วัน 31 วันเอามาให้หมด 28 บวก 31 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 59 60 ลบ 59 ต้องการอีกกี่วัน ต้องการอีก 1 วันอ่ะโอเค ไปถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะ วันที่ 1 เพราะฉะนั้น 3 ช่วงเวลานี้รวมกันแล้วได้ 60 วัน เวลานักเรียนตอบอ้าวแล้ววันครบกำหนดคือวันไหนให้นักเรียนตอบเดือนสุดท้าย กับวันที่สุดท้ายที่ ก่อนจะถึง 60 วันนั่นแหละเป็นคำตอบว่ามันคือวันที่ครบกำหนดนะคะ เดี๋ยว 1 กุมภาพันธ์ก็จะได้ใช้เป็นข้อมูลในขั้นตอนที่ 3 ต่อนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ให้เราคำนวณระยะเวลาขายรถ ระยะเวลาขายรถมันจะมีข้อกำหนดหรือหลักเกณฑ์ให้นักเรียนทราบดังนี้คือ ให้ นับ ถัด จากวันขายรถถึงวันครบกำหนด นักเรียนต้องจำนะจำให้ได้ว่าอ๋อระยะเวลาขายรถให้นับถัดจากวันขายรถถึงวันครบกำหนด แล้วคุณขายวันไหนล่ะ เราขายเมื่อเดือนธันวาคมวันที่ 5 ในโจทย์ก็บอกเรานะธันวาคมวันที่ 5 ธันวาคมมี 31 วันหักวันที่ 5 ไปเพราะฉะนั้นธันวาคมเหลือ 26 วัน เราจะนับจนถึง 1 กุมภาพันธ์ 25x2 ไป 25x2 ต่อเลยค่ะอุ้ยแก้ตรงนี้นิดนึงนะคะ 25x2 เลยค่ะ เป็นเดือนอะไรคะ เป็นเดือนมกราคม เอามาให้หมดเลยค่ะ ไปต่อค่ะ จนกว่าจะถึงกุมภาพันธ์ค่ะมาถึงกุมภาพันธ์แล้วค่ะ ถึงวันไหนคะ ถึงวันที่ 1อ้าวทำไมถึงวันที่ 1เนี่ยค่ะ วันครบกำหนดที่เราเคยคำนวณไว้ เพราะฉะนั้นเอา 3 ช่วงเวลานี้บวกกันเลยค่ะ บวก แล้วเราจะได้คำตอบที่ถูกต้องคือตัวนี้สิ่งที่เราต้องการคือตัวนี้ นี่ค่ะ นะคะ คือ 58 วัน เดี๋ยว 58 วัน ซึ่งเป็นระยะเวลาขายรถ จะไปคำนวณต่อในขั้นตอนที่ 4 ซึ่งขั้นตอนที่ 4 เขาให้เราหาว่าธนาคารคิดส่วนลดจากเราเท่าไหร่ นะ เพราะฉะนั้นส่วนลดที่ธนาคารคิดจากเราเท่าไหร่ ให้เอา มูลค่าตั๋วขั้นตอนที่ 1 ตั้ง คูณด้วยอัตราส่วนลด ซึ่งโจทย์บอกมา อัตราส่วนลดโจทย์บอกมาคือ 12% นะคะ แล้วคูณด้วยอะไรคะ 58 คืออะไร ระยะเวลาขายรถเมื่อกี้ที่เราคำนวณจำได้ไหมเนี่ยค่ะ 58 วันอันนี้นะคะ หารด้วย 360 เพราะฉะนั้นธนาคารหักส่วนลดจากการขายตั๋วครั้งนี้คือ 386 บาท 67 สตางค์นั่นเองนะ เดี๋ยวข้อมูลนี้ไปต่อค่ะ ไปขั้นตอนที่ 5 ต่อ ขั้นตอนที่ 5 คือให้เราคำนวณจำนวนเงินที่เราได้รับจากการขายรถ ให้เอา มูลค่าตั๋วขั้นตอนที่ 1 ตั้ง ลบด้วย ขั้นตอนที่ 4 คือส่วนลดนั่นเองนะ ส่วนลดที่ธนาคารคิดปรากฏว่าเราจะได้คำตอบคือได้รับเงินจากการขายรถครั้งนี้คือ 19,613 บาท 33 สตางค์นะคะ 19,613 บาทกับ33 สตางค์นะคะ เอาละข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูล ที่เราจะนำไปบันทึกบัญชีในการ ขายตั๋วเงินรับนั่นเอง ส่วนตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะย้อนกลับมาอธิบายให้ฟังก่อน พักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ 19,000 กว่าบาทเนี่ยไปทำการบันทึกบัญชีก่อน พอเราคำนวณได้ครบ 5 ขั้นตอนปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำการบันทึกบัญชีคือ 1 เราจะนำตั๋วเงินเนี่ยไปขายรถ เราจะต้องเอาเงินที่เราได้รับเนี่ยมาทำการบันทึกบัญชี เราไปขายเมื่อธันวาคมวันที่ 3 25x1 ใช่ไหมคะ ขายตั๋วเงินรับเพราะต้องการอะไร ต้องการเงินถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเงินสดคุณได้เลยค่ะ เงินสดที่คุณได้คำตอบนี้มาจากไหน มาจากขั้นตอนที่ 5จำได้ไหมขั้นตอนที่ 5คำนวณมา 5 ขั้นตอนเพราะต้องการเอามาบันทึกเงินเป็นเงินสดที่คุณได้รับจากการขาย เดบิตเงินสดสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตอยู่แล้ว ตั๋วเงินรับที่อยู่ในมือเราเมื่อเราขายให้ธนาคารแล้วมันก็ไม่ได้อยู่กับเราถูกต้องไหมตั๋วเงินรับเป็นสินทรัพย์เมื่อคุณขายออกไปคุณก็เครดิตตั๋วเงินรับนั้นออกไปนะคะเครดิตตั๋วเงินรับนั้นออกไปจะเห็นว่ามีการเติมคำว่าขายลดแสดงถึงมันมีนัยยะสำคัญหมายความว่ากิจการยังต้องรับผิดชอบในตั๋วเงินรับฉบับนี้จนกว่าจะครบกำหนดและมีการรับเงินจ่ายเงินกันไปแล้วเรียบร้อย เราจะเครดิตสินทรัพย์ตัวนี้ออกไปเพราะเราขายไปแล้วไม่ได้อยู่กับเราแล้วเครดิตออกไป ด้วยเงินหน้าตั๋วนะด้วยเงินหน้าตั๋วเดบิตกับเครดิตไม่เท่ากันผลต่างที่เกิดขึ้นนะส่วนลดที่ธนาคารเขาหักเราไปเนี่ยค่ะ ให้ใช้ชื่อว่าดอกเบี้ยจ่ายก็คือเอาเดบิตกับเครดิตเนี่ยมาลบกันนะคะแล้วก็จะได้386 บาทกับ67 สตางค์นะคะ ส่วนลดที่ธนาคารหักไปเนี่ยค่ะนักเรียนกรณีตั๋วเป็นตั๋วชนิดไม่มีดอกเบี้ย เราใช้ชื่อว่าดอกเบี้ยจ่ายก็เหมือนกับการที่เราจ่ายดอกเบี้ยไปล่วงหน้าเข้าใจไหมคะการจ่ายดอกเบี้ยไปล่วงหน้า นักเรียนเนี่ยดอกเบี้ยที่เราจ่ายไปล่วงหน้าเนี่ยค่ะนักเรียนมันเป็นสำหรับระยะเวลา58วัน ซึ่งใน58วันนั้นมันคาบเกี่ยวปีปัจจุบันกับปีหน้า เดี๋ยวคุณครูจะย้อนพานักเรียนกลับไปดู58วันว่ามันมีปีปัจจุบันกับปีหน้าอย่างไรย้อนกลับไปนะคะเผื่อนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนดูระยะเวลาตรงนี้เห็นไทม์ไลน์นี้ไหมคะ ระยะเวลาที่เราขายตั๋วเนี่ยค่ะ มันจะมีปีปัจจุบันอยู่กี่วันคะ26วันปีหน้ากี่วัน32วันใช่ไหมปีหน้า32วันปีปัจจุบัน26วันรวมเป็น58ดอกเบี้ยที่คุณจ่ายไปเมื่อกี้สำหรับ58วันแล้ว58วันนี้มีของปีปัจจุบันด้วยมีของปีหน้าด้วยแต่ดอกเบี้ยจ่ายถูกบันทึกในปีปัจจุบันใช่หรือไม่ ดอกเบี้ยจ่ายถูกบันทึกในปีปัจจุบันทั้งหมดของ 58 วัน ซึ่งมันเป็นการบันทึกดอกเบี้ยสูงเกินความเป็นจริง มันมีของปีปัจจุบันน่ะ 26 วัน มีของปีหน้าเนี่ย 32 วัน ถ้าคุณจะมาบันทึกในปี x1 วันที่ 31 ปี x1 คุณต้องบันทึกแค่กี่วัน คุณต้องบันทึกแค่ 26 วัน แต่นี่คุณดู คุณบันทึกถึง 58 วันมันมีของปีหน้าอยู่ ซึ่งมันสูงเกินความเป็นจริง มันไม่ถูกต้อง ก็เลยต้องเอา 386 บาทตัวเนี้ย 67 สตางค์ตัวเนี้ย มาทำการปรับปรุงนะ เอามาเป็นตัวตั้งเลยนะ แล้วนักเรียนก็ คูณด้วยอะไรคะ ระยะเวลา 32 ก็คือล่วงหน้า เห็นไหมคะเนี่ย ด้านเดบิต คูณระยะเวลาล่วงหน้า 32 วัน หารด้วย ระยะเวลาขายรถทั้งสิ้นคือ 58 วันนะ เราก็จะได้ เท่ากับ 213 บาท 33 สตางค์ นี่คือการปรับปรุงดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้าของเรานะ ปรับปรุงดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้าของเราให้มันถูกต้องนะ เพราะว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายปัจจุบันนะเราจะต้องจ่ายในระยะเวลาแค่ 26 วัน แต่นี่คุณจ่ายถึงเท่าไหร่ 58 วัน มันมีของปีหน้ามาอยู่ในนี้ตั้ง 32 วัน เพราะฉะนั้นคุณก็เลยต้องปรับปรุงไอ้ตัวที่มันล่วงหน้าเนี้ยออกไปซะให้ถูกต้อง เวลาปรับปรุงรู้ได้ยังไงเนี่ยค่ะ จากที่คุณเคยเดบิตดอกเบี้ยจ่ายเป็นไงคะ ให้คุณเครดิตชื่อดอกเบี้ยจ่ายนี้ออกไปเลยค่ะ นะ เดี๋ยวชื่อบัญชีต่างกันมันจะหักล้างกันเอง แล้วก็บันทึกคู่กันกับดอกเบี้ยจ่าย มีคำว่าล่วงหน้าเข้าไปนะ ด้านเดบิตมีคำว่าล่วงหน้า เพราะฉะนั้นระยะเวลานี้ก็ต้องใส่ล่วงหน้าเข้าไป โอเคไหมอ่ะพอเราปรับปรุงดอกเบี้ยอย่างนี้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บนักเรียน ขึ้นต้นงวดระยะเวลา ต้นงวดปีหน้าใหม่ เราต้องทำอะไรคะ เราต้องโอนกลับรายการนะ เราต้องโอนกลับรายการ เวลาโอนกลับรายการจากเมื่อกี้ที่คุณเคยปรับปรุง คุณเคยเครดิตดอกเบี้ยจ่าย คุณก็เดบิตดอกเบี้ยจ่าย เคยเดบิตดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้า ก็เครดิตดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้าออกไป แล้วก็ใส่ดอกเบี้ยที่คุณปรับปรุงนั่นแหละเหมือนเดิมนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเป็นการล้าง พอถึงเวลาที่วันครบกำหนดจริงๆ คนที่เขาได้รับดอกเบี้ยมันก็จะได้เป็นดอก มันก็จะถูกหักล้างออกไปให้มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ พอถึงวันครบกำหนดเป็นตั๋วชนิดไม่มีดอกเบี้ย วันครบกำหนดคือวันที่ 1 กุมภาใช่ไหมคะ จากที่คุณเคยเครดิตตั๋วเงินรับ ขายรถไว้จำได้ไหม เคยเครดิตตั๋วเงินรับขายรถไว้ในวันที่คุณขาย ซึ่งครูบอกว่ามันแสดงความรับผิดชอบของเราเห็นไหมตัวเนี้ยเราเคยเครดิตไว้ แสดงความรับผิดชอบไว้ พอถึงเวลาที่ตั๋วมันครบกำหนดค่ะนักเรียน ความรับผิดชอบเราจะหมดไป เพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาได้มีการรับเงินจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยจะต้องเดบิตชื่อบัญชีนี้ออกไป แล้วเราก็จะเครดิตตั๋วเงินรับ ซึ่งเป็นสินทรัพย์จริงๆเนี่ยออกไปสักทีไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบใดๆของฉันหมดสิ้นแล้วนะ ตามเงินหน้าตั๋วคือ 20,000 บาทนั่นเองนะคะ